จากนั้นไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยกันบ้างนะคะพวกเขาก็มีความมั่นใจนะคะว่าจะสามารถเอาชนะคูเวตแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ในฐานะแชมป์กลุ่ม A ได้อย่างแน่นอนไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลชายหาดไทยวันนี้จะลงแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายศึก AFC Beach Soccer Asian Cup กลุ่ม A พบกับคูเวตที่จอมเทียนบีชอารีนาเมืองพัทยาในเวลา 20:30 น.ผลงาน2นัดที่ผ่านมาแข้งชายหาดไทยคว้าชัยเหนืออินเดีย 3-0 และเฉือนเลบานอน 5-4 เก็บไป 6 คะแนนเต็มได้ตามเป้าเกมวันนี้ต้องการอีก 3 แต้มเพื่อการันตีแชมป์กลุ่ม ส่วนคูเวตชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนนเท่ากับเลบานอนทั้ง2ทีมต้องชนะนัดสุดท้ายสถานเดียวเพื่อโอกาสลุ้นเข้ารอบ ความพร้อมของไทยวันนี้จะพักกัปตันทีมวัชระเลภัยจิตหัวใจเกมรับที่บาดเจ็บขาหนีบนอกนั้นพร้อมลงสนามทั้งหมด มาซายุกิโยชิดะผู้เล่นตัวรับและตัวข้างลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นบอกว่าเราช่วยกันเล่นได้ดีจนคว้าชัย2แมตช์ส่วนเกมวันนี้กับคูเวตเชื่อว่าจะเอาชนะได้
เจอกับคูเวตน่าจะเรายังไม่เคยเจอก็เลยน่าจะยากด้วยแล้วก็แมตช์ที่3ด้วยแล้วมีคนเจ็บด้วยนะครับ ก็ แต่ยังไงก็ทุกคนช่วยกันสตาฟด้วย คิดว่าน่าจะชนะได้ครับ อาจจะ มันมีคนเจ็บด้วย ก็เลยเราต้องปลอดภัย ด้วย แต่ยังไงก็ต้องชนะ เจอกับคูเวตครับ
ขณะที่เจ้าอาร์ตัวข้างวัย 26 ปีเปิดเผยว่าทีมไทยพัฒนาฟอร์มการเล่นดีขึ้นในเกมนัดที่ 2 การเชื่อมเกมรุกไหลลื่นและตั้งรับเหนียวแน่นส่วนเกมวันนี้คูเวตเล่นสไตล์เดียวกับเลบานอนเป็นเกมที่ไม่ง่ายแน่นอน
ก็จาก2เกมที่ผ่านมาในเกมแรกเนี่ย เราก็ ในเกมที่2เนี่ยเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากเกมแรกครับ คือทุกคนปรับปรุงแก้ไขจากเกมแรก ในการเชื่อมกันระหว่างเกมรุกครับ แล้วก็ เกมรับที่เคี่ยวขึ้นครับ การ cover การปิดลายบอลหน้าบอลดีขึ้นครับ แข่งก็เป็นสไตล์เดียวกับเลบานอนครับ มีความแข็งแรงครับ มีลูกจบสกอร์ที่ ชัวร์รุนแรงครับ แล้วก็ตัวใหญ่ แล้วก็เรื่องแรงที่เราจะต้องปะทะ ในทั้ง3 period นี้น่าจะหนักอยู่ครับ ฝากถึงแฟนบอล ทุกคนและแฟนบอลฟุตบอลชายหาด ทั่วไปครับ แล้วก็ ทุกๆคนที่ติดตามขอให้ส่ง กำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้โค้ชเอกเศรษฐกรชัยชื่นตาหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายหาดไทยจะเรียกลูกทีมมาประชุมครั้งสุดท้ายติวเข้มแผนการเล่นที่จะใช้ในเกมกับคูเวตที่สำคัญนอกเหนือจากชัยชนะเพื่อความมั่นใจแล้วยังต้องหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บรวมถึงนักเตะ4คนที่มีใบเหลืองติดตัวต้องระวังไม่ให้โดนเพิ่มเพราะหากติดโทษแบนในรอบ8ทีมสุดท้ายจะส่งผลกระทบต่อทีมอย่างแน่นอนเอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพนิติพันธ์สมบุตรรายงานจากจังหวัดชลบุรีครับ